โอ๊ย เต๋าไม่แกล้งฉันสักวันจะได้ไหม
ก็แกล้งเธอมันสนุกอะ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะฉันรำคาญ
งู
เธออีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
พี่พร พี่พร
มีอะไรนิว
เต๋ามันมาแกล้งนิวอีกแล้วพี่พร
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาแกล้งน้องสาวฉันไอเด็กกำพร้า
สมน้ำหน้า
ไม่ยุ่งก็ได้หรอก
หลบ นี่มันโต๊ะเรียนฉัน
นี่มันก็โต๊ะเรียนเรา
ได้ไงอ่ะ
ครูให้นั่งตามเลขที่
ฮะ
นี่เก้าอี้เธอ
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เธอตัดผมฉันทำไมเต๋าเธอหยุดแกล้งฉันได้ไหม
เออ โอ้ยแค่เล็มผมแตกไปให้จะโกรธอะไรนักหนา
เธอรู้ไหมว่าเธอคือคนที่น่ารำคาญที่สุดในชีวิตฉัน อย่ามายุ่งกับฉันอีกฉันเกลียดเธอ